ข้าวโพดค่ะเสียอวบมากปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ทุกคนดูสิโอ้โหต้นใหญ่มาก เธอเจริญเติบโตมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มที่จะออกฝักแล้วเนี่ย ทุกคนใช้สูตรนี้นะบำรุงได้นะคะ พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลค่ะดีมากเลยมาลาค่ะทุกคนอุ้ยออกดอกนะคะ ใบเขียวงามมากนะคะ ตอนนี้ติดผลแล้วจ้าแม่จิ๋มก็จะใช้น้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้สิ่งนี้นะคะ น้ำมันหอยค่ะทุกคน1ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะ มีน้ำซาวข้าวได้ยิ่งดีค่ะ เติมลงไปเลย ไม้พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วไม่ใบเขียวงามไม่เจริญเติบโตไม่แตกยอดใบนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงได้เลยค่ะทุกคนก็ลดเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะทุกคนต้นไม้ พืชผักสวนครัวนะคะ ก็จะใบใหญ่ใบเขียวอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน ในน้ำมันหอยนะคะ จะมีเกลือ มีน้ำตาล มีซีอิ๊วแล้วก็มีเนื้อหอยด้วยค่ะ ทุกคน ซึ่งมีประโยชน์ต่อการบำรุงโดยที่เราไม่ต้องหมักให้เสียเวลาด้วยนะคะ มีหลายคนเลยที่ไม่รู้นะคะ ว่าน้ำมันหอยนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะคะ มาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆบำรุงพืชผักสวนครัวต้นไม้นะคะ แค่ช้อนเดียวนะ ผักใบเขียวนะคะ โตเร็วแข็งแรงมากๆค่ะ จากสิ่งนี้ทำจากอะไรเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยกันค่ะ เขียวมากๆเลยค่ะทุกคนขึ้นช่ายนะคะ ล้นกระถางเลยค่ะบอนสีค่ะทุกคนไม้ประดับคุณผู้ชมดูนะคะโอ้โหแทงหลอดเพียบเลยค่ะ ใบกะเพราแม่จิ๋มนะคะปลูกในกระถางงามมาก ใบแมงลักค่ะ ใบเขียวงามแตกยอดใบดีมากเจริญเติบโตเร็วมากเลยค่ะ แค่ใช้สิ่งนี้ค่ะรดเป็นประจำ มาดูส่วนผสมของปุ๋ยในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเตรียมน้ำเลยนะคะใส่ภาชนะนะคะ10 ลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะ1 ลิตร แล้วก็นี่เลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ในน้ำมันหอยนะเขาจะมีส่วนผสมของซีอิ๊วนะ มีน้ำตาล มีเกลือแล้วก็เนื้อหอยด้วย เราสามารถนำมาใช้เป็นปุ๋ยนะคะบำรุงต้นไม้โดยที่เราไม่ต้องหมักค่ะทุกคน ใครปลูกมะกรูดนะคะ แล้วไม่แตกยอดใบนะคะ ทุกคนใช้แล้วนะ นี่เลยเขาจะแตกออกมาเร็วมากๆเลยค่ะ ไม้ประดับนะคะบอนสีแม่จิมนะโอ้โหออกมาเป็นกอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนต้นอวบนะคะ ใบใหญ่สีสวยต้นแข็งแรง ใบแมงลักนะคะ เราต้องการให้เป็นพุ่มนะคะ ใบเยอะมากๆ เราก็ใช้สูตรนี้บำรุงเลย ใบไม่เขียวแกะๆแกรนๆค่ะ วิธีการทำนะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ ทุกคนก็ใช้น้ำมันหอยเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เพราะในนี้เขาจะผสมเนื้อหอยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะทุกคน ในน้ำมันหอยนะเขาจะมีธาตุสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะ อย่างเช่นไนโตรเจนนะคะ ไนโตรเจนเขาจะทำให้ต้นไม้ของเราใบเขียวนะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะ แมงกานีสแคลเซียมนะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดี ฟอสฟอรัสทำให้พืชผักของเราใบเขียวงามแตกยอดใบค่ะ และยังทำให้ต้นแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคที่ดีไม่ค่อยเกิดโรคค่ะ ต่อไปค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ บ้านใครมีน้ำซาวข้าวนะคะ อย่าลืมใช้ด้วยนะเขามีประโยชน์มากๆเลยค่ะทุกคนเขาจะมีวิตามินบีมีธาตุเหล็กค่ะ ช่วยเสริมสร้างธาตุอาหารนะคะ เพิ่มธาตุสารอาหารในดินให้กับต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วแข็งแรงมีใบที่เขียวงามค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะก็ไม่ใช้ไม่เป็นไรนะที่การใช้นะคะ ผสมเราต้องใช้ให้หมดเลยในคราวเดียวนะ ถ้ามีต้นไม้น้อยๆเราก็ลดสัดส่วนตามลงไปนะคะ ถ้ามีมากเราก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าเหลือไว้นะ ใช้ให้หมดในคราวเดียว ก็คือน้ำ10 ลิตรนะคะ น้ำซาวข้าว1 ลิตร น้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลย วิธีการใช้ เราต้องการบำรุงให้ต้นแข็งแรงใบเขียวงามนะคะ ราดรดเลยตรงบริเวณชายพุ่มค่ะ สัปดาห์ละ1 ครั้ง ควรรดช่วงเช้าน่าจะดีมากๆเลย รากเขาจะดูดซึมซับนะ ไปสังเคราะห์แสงแล้วก็ทำประโยชน์ได้อย่างสูงสุดค่ะ จะช่วยกระตุ้นการแตกยอดใบ ทำให้มีใบเยอะนะคะ เขียวงาม ต้นแข็งแรง ใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ1 ครั้ง ต้นไม้จะสวยงาม ตามที่เห็นเลยค่ะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ มาใช้วิธีนี้กันเลยนะคะ ทุกคนเตรียมน้ำ10 ลิตรเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ1 ช้อนค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะนำไปราดรดต้นไม้ได้เลย ได้แล้วนะคะ ทุกคนใครที่ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วไม่ใบเขียวงามไม่เจริญเติบโตไม่แตกยอดใบนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงได้เลยค่ะ ทุกคนก็รดตามชายพุ่มหรือว่าลดใบได้เลยนะคะ สัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะ ดูกระเจี๊ยบแม่จิ๋มจะแตกยอดใบดีมากๆเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคล ไม่แตกใบนะคะไม่เป็นทรงพุ่ม ใบไม่เขียวงามนะคะ ใช้สูตรนี้บำรุงได้เลยจ้า เพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะทุกคนต้นไม้ พืชผักสวนครัวนะคะ ก็จะใบใหญ่ใบเขียวอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน เป็นสูตรง่ายๆที่น่าทำใช้มากเลยค่ะโพดค่ะข้าวโพดสาลีค่ะทุกคนนี่นะ เอาไว้เก็บกินค่ะทุกคนปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ทุกคนดูสิโอ้โหต้นใหญ่มาก เธอเจริญเติบโตมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มที่จะออกฝักแล้วเนี่ย ทุกคนใช้สูตรนี้นะบำรุงได้นะคะ พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลค่ะดีมากเลย เป็นกระเจี๊ยบค่ะทุกคนเจริญเติบโตดีมากดูยอดใหม่เขาออกมาเนี่ย ว้าว เดี๋ยวก็ได้กินผลแล้วค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ทุกคน ง่ายไหมคะทุกคน ปุ๋ยนะคะ อยู่ในครัวของเรานั่นแหละ แค่เรารู้จักนำมาใช้แล้วก็รู้จักประโยชน์ของเขานะคะ ว่าบำรุงต้นไม้ได้ไหมนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับคนรักต้นไม้คุณที่คนรักด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ